พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยบรรจบครบ 200 ปี พุทธศักราช 2567 ค่ำวันนี้เวลา 19:16 น.ภายหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยบรรจบครบ 200 ปี พุทธศักราช 2567 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่2และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบ จากนั้นทรงประเคนพัดรองที่ระลึกในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยบรรจบครบ 200 ปี พุทธศักราช 2567 แด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบ 58 รูป เมื่อพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมเสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระพรหมวัชระเมธีถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องอัปปมาทกถาพรรณนาถึงความไม่ประมาทในชีวิตจบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยเทธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระมหากษัตริย์รัชกาลที่2แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2310 เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขณะมีพระชนมายุ 42 พรรษาตลอดระยะเวลา 15 ปีที่ทรงครองราชย์ได้สร้างความมั่นคงเป็นปึกแผ่นให้กับประเทศชาติทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะด้านสถาปัตยกรรมศิลปะและวรรณคดีนับได้ว่าเป็นยุคทองของต้นรัตนโกสินทร์ ด้วยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอเนกประการต่อพสกนิกรและประเทศชาติจวบจนปัจจุบันและเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2367 ครบ 200 ปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยบรรจบครบ 200 ปี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:45 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนศาลาหกเหลี่ยมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตจตุจักรทรงปลูกต้นไม้เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาปี 2567 ร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จำนวน 5 ต้นเป็นกล้าไม้ต้นนนทรีที่เกิดจากการเพาะเมล็ดจากต้นนนทรีทรงปลูกทั้ง 9 ต้นที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปลูกไว้เป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2506 จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลวิชาการด้านต่างๆภายในงาน4เรื่องได้แก่ตามรอยพ่อสานต่อต้นนนทรีทรงปลูกแสดงภาพประวัติศาสตร์และพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรภายหลังจากทรงปลูกต้นนนทรีจำนวน 9 ต้นที่หน้าหอประชุมใหญ่โครงการพัฒนาสวนพฤกษศาสตร์กำแพงแสนพื้นที่ 133 ไร่เป็นอุทยานการเรียนรู้ในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทยเป็นแหล่งเรียนรู้พันไม้ระดับประเทศและภูมิภาคอาเซียนพัฒนาพื้นที่สีเขียวตลอดจนสนับสนุนความเป็นกลางทางคาร์บอนให้กับประเทศไทยโครงการจัดตั้งสถานีวิจัยนานาชาติปากซองสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นโครงการตามความร่วมมือของศูนย์สิรินธรเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มูลที่ชัยพัฒนามหาวิทยาลัยจำปาสักร่วมการพัฒนาศูนย์ศึกษาเพื่อการพัฒนาพื้นที่สูงเมืองปากซองมาตั้งแต่ปี 2548 ตามพระราชดำริเพื่อวางแผนการในการใช้ประโยชน์พื้นที่อย่างเหมาะสมและพัฒนาการปลูกพืชเมืองหนาวและผักเมืองหนาวที่มีราคาสูงเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยจำปาสักและประชาชนรอบพื้นที่เป็นการเขียนกรอบความร่วมมืออย่างต่อเนื่องและยั่งยืนขณะนี้ได้พัฒนาเป็นสถานีวิจัยพัฒนาปากซองเพื่อพัฒนาทางการเรียนการสอนระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยจำปาสักถือเป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกงานของนักศึกษาเป็นทั้งสถานวิจัยในต่างประเทศแห่งแรกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สร้างแรงจูงใจในการพัฒนาบุคลากรด้านการวิจัยทั้งในและต่างประเทศพร้อมกับส่งเสริมสนับสนุนโครงการตามแนวพระราชดำริเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์อีกด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจงรัก วัชรินทร์รัตน์รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2566 โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 14:34 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดงานมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์อววน.เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนด้วยพลังสหวิทยาการหรืออวแฟร์ซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจัดขึ้นเป็นงานมหกรรมที่รวมสหวิทยาการคณะวิทยาศาสตร์วิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษาที่มีคุณภาพด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยและหน่วยงานวิจัยมากกว่า
พร้อมด้วยยั่งยืน ด้วยพลังคนรุ่นใหม่ ที่พร้อม ที่จะเป็นแรงขับเคลื่อน
170 หน่วยงานของไทยและนานาชาติมาจัดแสดงในการนี้เข้าพระเนตรนิทรรศการการจัดแสดงหินดวงจันทร์จากยานอวกาศฉางเอ๋อ 5 ที่นำมาจัดแสดงเป็นครั้งแรกเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนรวมทั้งนิทรรศการ 6 โซนหลักได้แก่โซน Science for All Well-being นำเสนอผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามจากนวัตกรรมของคนไทยโซน Science for Future Thailand นำเสนอขบวนรถไฟแห่งอนาคตฉายภาพให้เห็นประเทศไทยในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้าโซน Inspired by Science ที่จุดประกายความคิดสร้างจินตนาการและแรงบันดาลใจให้ทุกคนโซน Science for Lifelong Learning เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตพร้อมแนะแนวอาชีพแห่งอนาคตโซน Science for Exponential Growth แสดงศักยภาพของงานวิจัยและนวัตกรรมของคนไทยและโซน Startup Launchpad แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการผลักดันสตาร์ทอัพไทยให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ Royal Pavilion ภายในงานยังมีนิทรรศการการเฉลยข้อความ TCAS การแนะแนวอาชีพในอนาคตบูธแสดงผลงานจากผู้ประกอบการและสตาร์ทอัพมากกว่า 300 บูธซึ่งจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฐานงานวิจัยการันตีรางวัลจากหลายเวทีเช่นอาหารนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ Functional Food อาหารแห่งอนาคต Future Food เครื่องสำอางและสินค้าที่พัฒนาจากวิทยาศาสตร์งานวิจัยเทคโนโลยีนวัตกรรมและสินค้าด้านซอฟต์พาวเวอร์รวมถึงกิจกรรมสัมมนาเวิร์กช็อปต่างๆพร้อมรับชมมินิคอนเสิร์ตจากหลากหลายศิลปินชื่อดังโดยผู้ที่มาร่วมงานมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมายนอกจากนี้มีการแสดงโดรนแปลอักษรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2567
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารเรือและนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพเรือเฝ้า เวลา 15 นาฬิกาวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนพระราชทานพระวโรกาสให้พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือและนางกีรตาพันเอี่ยมนายกสมาคมภริยาทหารเรือนำนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพเรือพร้อมด้วยสมาชิกสมาคมภริยาทหารเรือเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลและถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2567
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา ค่ำวานนี้ที่วัดบวรนิเวศวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2567 พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันโทหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามการถวายเทียนพรรษามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยสืบเนื่องฤดูฝนหรือฤดูการเข้าพรรษากำหนดให้พระสงฆ์ต้องจำพรรษาอยู่วัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลา3 เดือนจึงมีความจำเป็นต้องใช้เทียนจุดบูชาปฏิบัติศาสนกิจพุทธศาสนิกชนจึงพร้อมใจกันถวายเทียนพรรษาโดยเชื่อกันว่าอานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษาจะทำให้เกิดปัญญาชีวิตสว่างไสว
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ที่จังหวัดลพบุรี ที่พระอุโบสถวัดพระนางจามเทวีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระปัญญาวิสุทธิโมลีซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชสิริวชิระเวทีศรีศาสนกิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดพระนางจามเทวีจังหวัดลพบุรีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระครูอุทัยสุตกิจ วัดลานสักจังหวัดอุทัยธานีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระสุตตสุนทร พระครูอุปกิจ ปริยัติโสพล วัดมณีสถิตกปิตถาราม พระอารามหลวงจังหวัดอุทัยธานี เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิราภรณ์พระครูโสภิตนิมมานการ วัดโพเก้าต้นจังหวัดลพบุรี เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระมงคลวชิรการโสภิต พระครูสิริวุฒิกิจ วัดชัยโยวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดอ่างทอง เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระเวที พระครูสุธีปริยัตยาธร วัดสมุหประดิษฐาราม พระอารามหลวงจังหวัดสระบุรี เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระเมธี พระครูวิชาญธรรมโชติวัดชุมพลนิกายาราม ราชวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระคุณาธาน พระครูโสพลปัญญาคุณ วัดนิเวศธรรมประวัติ ราชวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวิบูลย์วชิราภรณ์พระครูสุวรรณธรรมกิจวัดกระแชง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิรกิจคณาธร พระครูสิทธิยานประยุทธ์ วัดวิเวกวายุพัฒน์พระอารามหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิราภิรักษ์
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล และเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 ท่านนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store